ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดไปแล้วก็บินด้วยปุ๊บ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  เฮ้ยน่ารัก
เราเราต้องบินขึ้นข้างบนนั่นน่ะเห็นลูกศรไหม
เฮ้ยน่ารักมากสองสามเย้
หล่นนะไปนี่ร้องน้ำตาแตก
เย้
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Wing Simulator
<laughs> ดูนี่สิพี่เอกพี่ฝนมีปีกด้วยล่ะ
ใช่แล้วพี่เอกบอก
ดูสิ
บอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้เราจะมากลายเป็น Angel นั่นเอง
โอ้โห ปีกน่ารักมากๆเลยอ่ะ เหมาะสมกับพี่ฝนมากๆเลยดูสิ พี่ฝนเหมาะกับการเป็น angel มากๆเลยอ่ะทุกคน
แหม ว่าแต่ว่าเอาชุดอะไรมาอีกแล้วนี่
เอ้า ก็ชุดพี่ฝนไง ชุดเรนโบว์
อ๋อ เออน้องๆหลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าพี่เอกเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ จริงๆอันนี้ไม่ได้ชุดพี่เอกนะ แต่ว่าเป็นชุดของพี่เกตในช่องอันตาเกตนั่นเอง นี่โปรโมท
ชุดสวยมากๆเลยอ่ะพี่เอก
<laughs> เออ
เห็นชัดมาแต่ไกลเลยอ่ะ อย่างเท่เลยเนาะ
ใช่ เออ พี่เอกเอามาคลิปเดียวแหละ
<laughs> โอ้โห ทำไมสถานที่แห่งนี้มันสวยขนาดนี้ล่ะ นี่เป็นสวรรค์หรือเปล่าพี่เอก
<laughs> ใช่ นี่คือ Heaven แต่ว่าเป็นชั้นล่างสุดเนาะ
โอ้โห อันนี้เป็นชั้นล่างสุดแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โห สวยขนาดนี้เลย ถ้าแบบนี้ล่ะก็ชั้นบนๆจะต้องสวยมากๆแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว พี่ฝนลองคลิกดูดิ เราสามารถที่จะกระพือปีกได้ด้วยนะ เห็นไหม
กระพือปีกได้ด้วยเหรอ เออน่ารัก
เห็นนะเท่ป่ะ
น่ารักมาก
เออโอ
พี่เอก พี่เอกพี่ฝนอยากเข้าไปในดินแดนเรนโบว์อ่ะ
้ โอ้โห ไกลอยู่นะ วันนี้จะเข้าได้ป่ะเนี่ย
อยากเข้ามากๆเลยอ่ะ เรนโบว์อ่ะ น่ารักมาก
อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
ดูดิ อยู่หน้าประตูเรนโบว์อ่ะ ชอบอ่ะสวยอ่ะ
อ๋อพี่เอกพี่เอกจะบอกว่า
อยากเข้า
ตอนนี้ของเราอ่ะ วงแหวนของเราอ่ะ ยังหักอยู่นะ เราเป็นแค่แบบเป็นเทวดา เป็นนางฟ้าตกสวรรค์เห็นป่ะ
จริงเหรอ โอ้ นี่ไง
เห็นนะ หักอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเอ
เออใช่
อ
วงแหวนมันหักอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราจะต้องบำเพ็ญบุญก่อน
<laughs> ต้องไปแสวงบุญก่อนงั้นเหรอ
ใช่ เขาบอกให้แสวงบุญ แล้วค่อยมาบาย บายตรงเนี้ยบายตรงเนี้ย
แล้วแสวงบุญยังไงอ่ะพี่เอก
เราก็แค่กระพือปีกอย่างเงี้ยแหละเออ
อ๋อก็คือปีกไปเรื่อยๆเหรอ
กระพือปีก โอ้ เท่อะ มันเป็นเป็นเกมแรกที่กระพือปีกได้อะ
แต่ว่า
พี่เอกชอบมากเลย
พี่เอกแต่ว่าตอนนี้เราสามารถเก็บเหรียญได้ด้วยนะดูสิ
ใช่แล้ว แล้วพี่ฝนสามารถมาอัปเกรดได้นะ ปีกแพรอทอันต้องร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
อัปเกรดแล้วเหรอ
ใช่แพง
อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าปีกไพลอตปีก ปีกอะไรนะ ปีกนกแก้วใช่ไหม
ใช่ ลองเข้ามาดูตรงบาย ตรงบายตรงบาย
นี่พี่ฝนสามารถขายได้แล้วอ่ะ
นี่นี่ เดี๋ยวพี่เอกไป sell ก่อน
เออขายได้แล้วกัน
sell ปุ๊บ นี่มานี่มานี่มานี่
ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ เขาบอกว่า
อัปเกรดตรงนู้นน่ะเหรอ
ใช่ แสวงบุญเพื่อมา buy
แสวงบุญ
buy buy ซื้อของอ่ะ
โห
นี่นะ ปีกแพรอท
ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนต้องไปแสวงบุญก่อนแล้วล่ะพี่เอก
ใช่ แล้วก็เราต้องเก็บอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเพื่อเปลี่ยน
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคืออะไรหรอ
ฮัลโหลคือวงแหวนที่หักอยู่ของเราให้มันสมบูรณ์นะ
อ๋ อ เนี่ยเหรอ โอเคโอเค
ใช่แล้ว อืม
ได้ได้ได้งั้นตอนนี้พี่ฝนขอแสวงบุญก่อนก็แล้วกัน
จ้า
ว่าแต่ตอนนี้เรากระพือปีกได้อย่างเดียวเหรอ เราบินได้หรือเปล่า
ใช่ ลองกระโดดดีเนี่ย มันจะบินได้นิดนึงอ่ะเออ
กระโดดเหรอ อุ้ยกระโดดได้
ใช่
เออ กระโดดได้ด้วยอ่ะ เอออย่างเท่เลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ฝนลองกระโดดให้ดูนะ ปึ๊บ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 กระโดดไปแล้วก็บินด้วย ปึ๊บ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  เฮ้ยน่ารัก
เรา เราต้องบินขึ้นข้างบนนั่นน่ะ เห็นลูกศรไหม
เฮ้ยน่ารักมาก
โอ้ พี่เอกยังกระโดดไม่ได้อ่ะ ปีกมันเล็กอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันสามารถกระโดด double jump ได้ด้วยนี่
ใช่ มันได้แค่สองทีไง
เออ สวยอะดูดิ
เราต้องมาบายแบบที่กระโดดด้วยอ่ะ
เออ ดูดิ อุ้ย
เราแสวงบุญก่อน แสวงบุญก่อน
น่ารักอะชอบ
แสวงบุญด้วยการกระพือปีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถกระโดดขึ้นไปได้ใช่ไหม ตรงไหนเนี่ย
ใช
ปึ๊บอุ้ยนี่ไง
่
กระโดดได้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วทางไหนต่อ
น้องๆหาพี่เอกไม่เจอ
ปึ๊บ
เพราะพี่เอกไม่ได้ใส่เสื้อเขียวมาในวันนี้นะครับ
นี่ มาแล้วกระโดดไปตรงไหนต่ออ่ะหูมันสูงอ่ะ เพราะฉะนั้นเรากระโดดไปไม่ผ่านแน่ๆเลยอ่ะ วงแหวนฝั่งนู้นน่ะสูงมาก
อืม ต้อง
เอามาขายแล้วขายแล้ว
เราต้องรีบทำปีกแพรอท โอ้ย ใครได้ปีกแพรอทมาแล้วอ่ะ
ใช่เราต้องรีบแล้วล่ะ
ใครอ่ะ คาริเซียอะไรสักอย่างหนึ่ง
เก็บก่อนเก็บก่อน เราเก็บของก่อน พี่เอกตรงนี้มันมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ มีกล่องมหาสมบัติอ่ะดูดิ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยกล่องมหาสมบัติอ่ะ
มาหาอยู่ตรงไหน
เนี่ยกล่องสีฟ้าฟ้า
<laughs> ตรงไหนพี่เอกเพิ่งเข้าเล่น
เนี่ยกล่องสีฟ้ากล่องมหาสมบัติเลยกล่องใหญ่มากเขาบอกว่าให้เราอ่ะจอยกรุ๊ปเข้าไปก่อนถึงจะสามารถเปิดกล่องมหาสมบัตินี้ได้อ่ะ
อ๋อ กล่องจอยกรุ๊ปอะเหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ยดูดิ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเดินมาแล้วเนี่ยบินมา
อ๋อพี่เอกว่า
เนี่ยมาดูดิกล่องมหาสมบัติอ่ะสวยมาก
มันก็ไปเร็วนะ
สวยมากอยากได้อ่ะพี่เอก แต่ว่าเราคงเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะ
อืม
ตอนนี้เอามาขายแล้ว
ไม่ได้เนาะ เราไปขายก่อน เดี๋ยวพี่เอกจะเอาร้อยเจ็ดสิบเก้าให้ได้ก่อน พี่เอกอยากได้ปีกนกแก้วอ่ะ
เออพี่ฝนก็อยากได้ปีกนกแก้วเหมือนกัน เดี๋ยวขอแบบแสวงบุญนิดนึงก่อนนะ <laughs> เอาน้ำชานี่นา ใช่แล้วค่ะทุกคน น้ำชาไม่ได้มาเล่นด้วยกันกับพี่ฝนแล้วก็พี่เอกตั้งนานคิดถึงน้ำชาไหมคะ
อืม มีน้อง
คิดถึงคิดถึง
อ๋อ น้องต้นข้าวก็มา
นี่มาแล้ว
วันนี้มาเยอะมากนะ เนโม่ อะไร <laughs> เยอะไปหมดเลย นี่น้องอลิสนะครับ แล้วก็มีน้องเพชรนินที่ไม่ได้เล่นกันตั้งนานแล้วเพิ่งเข้ามา
เออ มีมาตั้งหลายคนเลยอะ
เยอะมากเลย แล้วก็
ใช่ มีมาเยอะมากๆเลย ก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
เออ มีน้อง น้องน้ำอิงก็มาด้วยเหมือนกันนะครับ
จะบอกว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงแบบคลิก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 ตลอดเวลา
เฮ้ย พี่ฝน พี่เอกแสวงบุญจนได้บาย
<laughs> ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วปีกปีกนี่
เฮ้ยทำไมเร็วจัง
ปีกก่อนเลยบายปีกนี่เท่โอ้โห
โหได้เร็วจังเลยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหเพื่อนมีปีกไพลอตแล้วอะปีกนกแก้ว
เฮ้ยต่อไปเป็นต่อไปเป็นปีกฮัมมิ่งเบิร์ดที่ฝนเท่มาก
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ขาย เท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าเอง
เฮ้ย ได้แล้วพี่ฝนก็ได้แล้ว นี่กำลังจะไป เย้ นี่ ได้แล้ว ใส่ นี่ โอ้โห ดูสิ ดูปีกพี่ฝนสิ เข้ากับชุดพอดีเลยอะเรนโบว์
โอ้โห
สุดยอด
เรนโบว์กับแพรอทเนี่ยนะเฮ้ย
ใช
มันบินได้สูงขึ้นกว่าเดิมป่ะเนี่ย
่ เออ มันบินได้สองครั้งอะพี่เอก
ฮะ
มันเหมือนมันกระพือปีกได้สองครั้งดูดิ
ทำไมพี่เอกรู้สึกว่าบินได้ไกลกว่าเดิมนะ
เออ มันบินไกลกว่าเดิม เออ สวยอะ
เท่เลย
สวยมาก โห พี่ฝนจอร์จชอบมากๆเลยอะปีกไพลอตอันเนี้ย เออ จอร์จฉันก็ชอบเหมือนกัน ดูแบบมันเข้ากับพวกเราดีนะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะเป็นนางฟ้าตกสวรรค์จริงๆเลยอะ เฮ้ย พี่ฝนใส่กระโปรง อ๋อ ไม่ใช่
ใส่กระโปรงไหนอะ
เพื่อนเขามาเซลขายพอดี
อ๋อ มาเซลล์ขายแล้วยืนที่เดียวกันพอดีใช่ป่ะ
ใช่ พี่เอกดูเหมือนว่าตอนนี้เราสามารถเก็บขนนกได้บวกสองด้วยกันนะ
ใช่ มันจะเร็วขึ้นไง พี่เอกกระพือไม่กี่ทีเต็มแล้วว่ะ
เออกระพือแบบเต็มแล้วว่ะ ทำไงดีอ่ะ เราจะต้องเพิ่มแรงเข้าไปแล้วล่ะ
เฮ้ย อันนี้ใครมา ใครเป็นเทวดาตกสวรรค์อยู่เนี่ยดูดิปกติเนี่ยเขาจะต้องหัวขึ้นใช่ป่ะ
ปุ๊บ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 
ทำไมอันนี้หัวทิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเนี่ยเหรอ
<laughs> หัว
อ๋อเขาตกลงมาหรือเปล่าพี่เอก
หัวทิ่มเลย อันนี้ไม่ ไม่ใส่เสื้อผ้า
<laughs> เขาตกลงมาพี่ฝนคิดว่า เออ อันนี้ก็จมเลยอ่ะ ดูดิคนเนี้ย
เออ จมเลยอ่ะ
เออ จมลงไปในที่นั่งอ่ะ ดูดิ หลายคนเลยอ่ะ แล้วทำไมหัวทิ่มล่ะคนนี้ โอ้โห
เออ
สงสัยเป็นเทวดาตกสวรรค์จริงๆด้วยล่ะทุกคน
ใช่ไหม
ใช่
ทำบาปทำกรรมกันไว้เยอะนะ
<laughs> เอาล่ะ
โอเค
ตอนนี้เราจะต้องทำการอัปเกรดปีกของเรา เท่าไหร่นะพี่ฝนจะไม่ได้ปีกอันนั้นน่ะฮัมมิ่งเบิร์ดอะ
ร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้า เราต้องเอาไอ้นี่ก่อนพี่ฝน
เอาอะไรหรอ
เอ่อ เราต้องไปเอาไอ้นี่ก่อน วงแหวนก่อน ไม่งั้นเราจะเก็บได้น้อยไง
อ๋อ ต้องเอาวงแหวนก่อนใช่ไหม
ใช่ โอ้นี่โอ้ยน้องเสื้อดำนี่ก็ตามเรามาทุกคลิปเลยนะ
ได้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 รอเดี๋ยว
สุดยอดเลย
วงแหวนแห่งโชคชะตาใช่ไหม
ฮาโล ปุ๊บได้มาแล้ว
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
นี่ไง นี่ไงโอ
ไปอัปเกรด อัปเก้รด
เท่มากอ่ะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ
รอเดี๋ยว อยากได้บ้าง รอเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง
ดูอ่ะ
แป๊บนึง วงแหวนเหรอ
วงแหวนพี่เอกแบบสมบูรณ์แล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
สุดยอดมาก
ร้อยเจ็ดสิบห้า พี่เอกพี่ฝนตังยังไม่พอ
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียว เดี๋ยวได้แล้ว เดี๋ยวได้แล้ว
ไวมากเลยฟิงบอกว่าปลดล็อกหมดแล้ว
หมดล็อกหมดแล้วเหรอ
เออ
รอเดี๋ยวนะ แป๊บนึง แป๊บนึง ขายคราวนี้น่าจะได้แล้วล่ะ ได้แล้วล่ะ ไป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  ไปเลย ขอวงแหวนแห่งโชคชะตาหน่อยจ้า
อืม ตอนนี้ก็ได้สี่สิบแล้วนี่พี่เอกบินมาอีกแล้ว
ปลดล็อก เย้
ได้ยัง
ได้แล้วนี่วงแหวนพี่ฝนเต็มแล้วกัน นี
อ่า เต็มกั่นหมดแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้ทุกคนวงแหวนเต็มแล้ว
สุดยอด เราสามารถเก็บได้ทั้งหมด สี่สิบ ด้วยกันใช่ไหมขนนกอ่ะ
ใช่
มันเพิ่มเข้ามา
โอ้ ตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ยพี่ฝนมาดูดิ
ไหนไหนไหน
พี่เอกเห็นจุดกระโดดอ่ะ อันนั้นคือขึ้นข้างบนเห็นว่าสูงมากเลยอ่ะ
โอ้โหสูงมากเลยอ่ะ เราสามารถบินไปได้ไหม
แต่ว่า ตรงนี้มันมีอะไรด้วยนะ อ้าว มีคนใส่ชุดเหมือนเราเลย ฟิงเหรอ
เอาฟิงใส่ชุด
อ้าว
<laughs>
อ้าว ฟิงไปใส่ชุดเหมือนเราตอนไหนเนี่ย
โอ้
โอ้ย มีคน
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่ช่วยที่ช่วยสนับสนุนนะ
มี มีคนไปหนับหนุนพี่เกตแล้วแฮะ นี่ นี่ ที่ทางนี้พี่ฝนมานี่ดิ
ปึ๊บ ไปไหนอะพี่เอก
นี่ไงอยู่บนยอดนี่ไงยอดนี่ไง
บนยอดไหน อ๋อบนยอดเนี้ยเหรอ
ทางขวานี่ไง ใช่มาเร็วมาเร็ว
ยอดไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงทางขวามือนู่นน่ะเห็นป่ะเห็นป้ายนั่นป่ะเออ
ปูนเลยเหรอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหาเสื้อเขียวไม่เจออ่ะ
พี่เอกเสื้อส้ม <laughs> วันนี้สีส้ม
เออพี่ฝนก็ลืมไป <laughs> หาเสื้อเขียวไม่เจอ ก็เลยต้องหาเสื้อส้มปึ๊บมาแล้ว มาแล้วพี่เอกพี่ฝนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่
ไปไหนแล้วอ่ะ กระโดดไปทางนี้เหรอ
ฟิงถามว่าหลอกพี่ฝนได้ไหมพี่เอกว่าก็หลอกได้อะแต่ปกติเนี่ยพี่ฝนก็จะไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้นะแต่วันนี้ดันชอบเฉย
<laughs> ปึ๊บ มาแล้วตึ๊บตึ๊บนี
ใช่ไห่ มมันสวยดีใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่สวยมากชอบ
เออ กำเลย
<laughs> ปึ๊บปึ๊บกระโดดมาแล้วทุกคน
นี่ตรงนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ฝนมีกล้องมีกล้องมีกล้อง
อะไรหรอ มีกล่องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกไปเอาก่อน
มาแล้ว
<laughs> ได้กล่องแล้ว
เดี๋ยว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 
ได้กล่องโอ้ยได้บวกห้าสิบเองอ่ะ
กล่องอะไรอะ กล่องอะไรหรอ
ได้บวกห้าสิบไงเห็นปะ
ทำไมพี่ฝนไม่ได้อะ
พี่ฝนได้แล้วมันขึ้นเป็นสิบเอ็ดบวกแล้วไง
เอาเหรอ ไม่ทันได้สังไม่ทันได้สังเกต
โอ้งั้นเรามาทำฮัมมิ่งเบิร์ดกันดีกว่า
ฮัมมิงเบิร์ดใช่ไหมโอ้ฝั่งนู้นก็น่าไปอ่ะพี่เอกดูดิ
ใช่ จะขึ้นไปอีกเหรอ
ใช่ฝั่งนู้นน่ะอยากไปอ่ะ
โอ้ พี่ฝนฮัมมิ่งเบิร์ดต้องห้าร้อยหกสิบเนี่ย
ใช่มันนานมากๆเลยอ่ะ ดูดีกว่าเราจะได้อ่ะ ตอนนี้เราจะต้องกระพือปีกไปเรื่อยๆแล้วล่ะ
ห้าร้อยกว่าเลยเหรอ
ใช่กระพือปีกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เองขาย อุ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้พี่เอกแป๊บเดียวฮึบฮึบฮึบอยากไปนะน่ะเรนโบว์อ่ะ
โหไปเรนโบว์เลยเหรอเราต้องกระพือปีกกี่ล้านครั้งเนี่ยถึงจะเข้าเรนโบว์ได้เนี่ย
เนี่ยอยากไปเรนโบว์อ่ะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
เรา แล้วงั้นเราต้องกระโดดขึ้นข้างบนนี่เราต้องกระโดดขึ้นข้างบนพี่ฝนมีนี่ด้วยนะ
ฮะ
พี่เอกเห็นจ้ำคูณสอง สองร้อยห้าสิบเอง เราจะกระโดดได้เออเราจะกระโดดได้สองทีเราน่าจะขึ้นข้างบนได้แหละ
จัมคูณสองเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอฟาร์มนิดนึงกระพือปีกไปเรื่อยๆ มันสวยมากๆเลยอ่ะ ดูดิ
เออเกมสวย
แล้วก็ปีกสวยมากๆเลยอ่ะ
เออ
เออ เท่มากเลย สุดยอดเลย เดี๋ยวน่าจะได้แล้วล่ะ เท่าไหร่นะสองร้อยใช่ไหม
สองร้อยห้าสิบ
โอ้สองร้อยห้าสิบต้องขายก่อน แป๊บนึง รอเดี๋ยวนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ปึ๊บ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 
ได้แล้วได้แล้ว
นี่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 ได้แล้ว ได้แล้ว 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 ได้แล้วสองร้อยห้าสิบไปเอาที่กระโดดนะ
สองร้อยห้าสิบเอาที่กระโดดอันตรงกลางสองร้อยห้าสิบบายเฮ้ยคราวนี้เราก็กระโดดได้สองทีใช่ป่ะปกติก็
อันไหนอะตรงไหนเนี่ยที่กระโดดอันนี้เหรอ
หนึ่ง
โอเค
สอง สองทีจริงๆด้วยพี่ฝนนี่เราก็ขึ้นได้แล้วดิ
ไหน เออ นี่ไง โอ้ยมันบินได้ไกลกัน
เราต้องหาเหลี่ยมขึ้นก่อนตอนเนี้ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
หาเหลี่ยมขึ้นก่อนหนึ่งสอง
นี่ไง ได้แล้ว
เฮ้ยขึ้นมายืนได้แล้วอย่างนี้ก็ไปได้แล้วหนึ่งสองเอาเอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน
ได้แล้ว
ไปทางไหนต่อดีเนี่ยเฮ้ยเราขึ้นข้างบนได้นี่ไงเนี่ยเราขึ้นไปข้างบนได้นี่ไง
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เย้
เราไปยังไงต่อดีเนี่ย
<laughs> ไปทางไหนอะ
ทางนู้นถึงไหมอ่ะพี่เอกว่าต้องไปตรงกลางก่อนนี่เอาไปตรงกลางนี่ว่ะ
ไม่น่าถึงอะ ทางไหนเนี่ยพี่เอก
หนึ่ง
ไปได้หรอ
สองได้ได้ต้องกะจังหวะดีๆเอ้ยเกือบหล่นเลย
ได้ไหม
มันกระโดดเลยอ่ะ
ได้เปล่าอ่ะ
<laughs> ได้ได้ได้
อันไหน อันปูนน่ะนะ
หรือไม่พี่ฝนก็ไปอันนี้ก่อนก็ได้อัน
อันขวาดีกว่า
เออเอาไปอันขวาแล้วก็กระโดดมาเจอกันอันนี้หนึ่งสอง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โหอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอ่ะพี่เอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็มาโดดมาทางนี้ก่อนดิมาทางพี่เอกดิ
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
เย
เย้้
เราต้องไปไหนต่อพี่เอก
ทางไหนอะอันนู้นนี่
พี่เอกก็ไปอันข้างหลังดีกว่า
อันไหน อันไหน
หนึ่ง
ไปได้แล้วเหรอ
สอง เนี่ยโดดได้โดดถึง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง แล้วก็ไปอันนี้อันนี้อันนี้อันข้างๆเนี่ยหนึ่งสอง
เอ้ยได้แล้ว
เย
อันไห้นอะพี่เอก
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เหรอ เฮ้ยไปแล้ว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 เย้
จริงๆเราต้องไปอันนู้นนะนะแต่ว่าถ้าเราไปเนี่ยเราไปอันอันใกล้ๆนี่ก่อนดีกว่า
อันไหนอะ
หนึ่ง สองนี่ไงนี่ไงอันที่เป็นลูกศรนี่ไง
โหพี่เอกกระโดดเก่งจังเลยอะ
โดดมาเร็ว
ได้แล้วโหบินไกลมากสุดยอด
แล้วไปไหนกันต่อ
นู่นเขาชี้ไปข้างบนน่ะ
เขาชี้ขึ้นข้างบนเราเอาอันไหนดีอะ
วงแหวนนั่นไง
เรากระโดดทะลุวงแหวนได้เหรอ
ใช่น่าจะทะลุวงแหวนได้นะ
งั้นเอาไอ้ก้อนนั้นกันก่อนดีกว่าก้อนเนี้ย
ก้อนไหน
ก้อนที่เลยวงแหวนไปเดี๋ยวพี่เอกโดดให้ดูกัน
โอ้ย
หนึ่งสอง
เอ้ยพี่เอกไปแล้วเหรอ
สามพอดีเป๊ะ
เอ้ยได้สามครั้งเลยเหรอ
มันต้องมีจังหวะไงพี่ฝนต้องกระโดดแล้วก็ปล่อยให้หล่นก่อนแล้วค่อยกระโดดใหม่
ได้แล้วเย้ ได้เหมือนกันเย
เอาอันไหนต่อดี้เนี่ย
อันไหนอะ
อันนี้อันนี้อันนี้
นู่นอันบนเหรอ
หนึ่งสองสาม
เพียกไปแล้วเหรอ
มานี่
เฮ้ย สองสามเย้
หล่นนะไปนี่ร้องน้ำตาแตก
เย้
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อันไหนอะ
เราต้องไปหินก้อนนู้นถ้าไปหินก้อนนู้นเราไปหินก้อนข้างหน้าง่ายกว่า
ก้อนไหน
ก้อนนี้ไง
ก้อนไหน
หนึ่ง สอง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ใช้แค่สองทีแต่ถ้าไม่ชัวร์ก็สามก็ได้
อุ้ย อุ้ยตื่นเต้นเออโอ้ย
<laughs> เกือบหล่น
โอ้ยกลัว
อ่าตามมาตามมาหนึ่งสอง สามเอาอันนี้เอาอันนี้
อันไหนอันนั้นหรอ
อันนี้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 
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ฮึบ ฮึบ ฮึบเย้
แล้วก็เราจะขึ้นไปตรงอันนี้ไหม
อันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอันนี้ดีกว่าไปข้างหลังนี้ดีกว่านี่ตรงนี้นี่
ฝั่งไหนอะ ทางไหนอะทางนี้หรอ
หนึ่ง สองสามเอาอันนี้ดีกว่า
อ๋อนั้นนะ ฮึบ
เอาอันนี้แหละ เฮ้ย
ฮึบ มาแล้วเย้
แล้วก็เราก็จะไปอันนู้นเลย ถ้าเราไปถึงนะถ้าเราไม่ถึงเราก็จะพักอันนี้ก่อน
ทางซ้ายเหรอ
ใช่แล้วหนึ่งสองพักก่อนดีกว่า ไกลเหมือนกันนะข้างบนน่ะ
หุยหุยตื่นเต้น
อีกสองอันเท่านั้นเอง
ตื่นเต้น
เร็วๆเข้าพี่ฝน
หุยหุย
พี่เอกรู้สึกว่าน้องๆเขา
ใจสั่น
น้องๆเขาไปรออยู่ข้างบนนานแล้วอ่ะ
ใจสั่น
มา
อึ๊บ
โอ
เฮ้ยถึง
้
เฮ้ยถึง
ไปอันนู้นไปอันนู้น
อันไหน
เราก็ต้องไปอันไหนต่อดีนะเอาไปอันนี้ดีกว่า ลองดูก่อนนะว่าจะถึงไหม
โอ้ย โอ้ยพี่เอกไปถึงเหรอ
ถึงถึงใช้สามอัน
โอ้ยพี่ฝนไม่กล้าไปอ่ะ
มาดิ
อึ๊บ ฮึบฮึบเย้
ดูท่าบินดิน่าสงสารมาก เอ่อเอาใกล้ๆก็เป็นอันนี้นะ
เย้
อันนี้ อันนี้ อันนี้หนึ่ง
อันไหนอันไหน อันไหนเนี่ย
สอง สาม อันนี้ อันนี้
อันนู้นเหรอ หุยเบียกไปเร็วจังเลยอะ
เอามา แต่ว่าฟิงอ่ะบินได้เยอะแล้ว
ฮึบ
เพราะนั้นฟิงบินขึ้นมาทีเดียวก็คงถึงแล้วแหละ
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาจะถึงแล้วนะ อันอีกสองอันเอง
ตื่นเต้น
หนึ่ง
อันไหนเนี่ย
สอง สาม
เปียกไปไหนอะ
อันนี้ อันนี้
อันนู้น
มาเร็ว
พี่ฝนจอร์จชักเริ่มหวั่นไหวแล้วล่ะ จอร์จจอร์จแกเริ่มหวั่นไหวแล้วเหรอฉันหวั่นไหวมาตั้งนานละ เดี๋ยวนะฮึบ ฮึบ
พี่พี่แกจะบอกว่าถ้าตกตอนนี้พี่ฝนต้องกรีดลั่นบ้านแน่เลย
ฮึบ ฮึบ
<laughs> อ้าวไปถึงแล้ว หนึ่ง
ไหนไหนไหนเอ้
สอง
ย
สามถึงแล
เอ้ยรอเดี๋ยว
้
ถึงแล้วเหรอฮึบ
ว
หนึ่งสอง สามเย้
อะไรมันจะลุ้นขนาดนั้น
เย้
มาดิ <laughs> ตรงนี้มีเซลล์ด้วยอ่ะ
เย้
โอ้ แล้วมีอะไรอีกเนี่ยบนเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นโอ้ยโอ้ยไม่เคยลุ้นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ยโอ้ย
อ๋อ ตรงนี้เป็นโกเลม
โอ้ย
เป็นโกเลมที่โกเลมที่ตายแล้วพี่เอกบินมาเก็บเหรียญอยู่
ตรงไหนเนี่ยไปไหนแล้วอะ เฮ้ยสุดยอด เฮ้ย ก็ยังชั่ว
พี่เอกว่าบินขึ้นไปอีกไม่ไหวแล้ว <laughs> ดูทรงแล้ว พี่ฝนคงไปไม่ถึงแน่นอน
เฮ้ยเก็บได้แล้วว่า ดีใจจังเลยอันนี้เป็นเหมือนกับซากปรักหักพังอะไรปะเนี่ยเอ้ยเป็นเหมือนมนุษย์เลยอะ
เป็นโกเลม เป็นโกเลม
โกเลมคืออะไรหรอ
โกเลมก็คือหุ่นที่เป็นก้อนหินไง
เป็นก้อนหินที่เขาทำเอาไว้หรอเพื่อรำลึกถึงเขาอะหรอใช่ไหม
เอ่อส่วนใหญ่แล้วพี่เอกดูในพวกตำนานกรีกอ่ะ มันจะเป็นหุ่นที่เขาไว้เฝ้าสมบัติมากกว่า
จริงเหรอเออมีหน้าล่ะเรามีเหรียญทองเกิดขึ้นมาบ่อยๆเลยอะ
อืม
เกิดมาตลอดเลยอะพี่เอกดูดิ
สมบัติเยอะต้องไว้เฝ้าไง
ใช่แต่ว่ามันจะเฝ้าได้ยังไงเราขึ้นมาเก็บแล้วเนี่ย
เราเป็นเทวดาประเภทไหนกันมาขโมยเหรียญเนี่ย
<laughs> เย้ขึ้นมาได้แล้วอ่ะสุดยอด
สุดยอด
โอ้ยพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
อยู่ข้างบนนะเหรออยู่ที่ขายใช่ไหม
อันนี้ใครอ่ะ
โอเค ปีกแบบสวยน่ารักมากๆชอบชอบเกมนี้อ่ะพี่เอกไม่เคยชอบเกม simulator อะไรแบบน่ารักน่ารักแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
พี่เอกว่าลงไปปิดกับน้องๆดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวน้องๆจะไม่ได้ขึ้นไง มีหลายคนขึ้นไม่ได้ <laughs> ก็ตกอยู่ตรงนี้ <laughs> น่าสงสาร เอ้ยนี่ไงเรา
เดี๋ยวพี่ฝนจะบินลงไปดีกว่า
เราปลดล็อกที่ลูนไอแลนด์ได้แล้วอ่ะนี่ไง
จริงเหรอเดี๋ยวพี่ฝนจะบินลงไปนะเพื่อนๆอยู่ตรงไหนกันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวพี่เอกบินตามลงไปด้วยอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนกำลังจะบินลงไปพี่เอกอยู่ไหน
นี่ไงกำลังกระโดดมาเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่เร็ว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 
นี่นี่ของพี่ฝนคือตรงไหนอะ
นี่ข้างล่างนี่ยังนี่เห็นไหม
ข้างล่าง
นี่นี่เห็นยัง
อ๋ออยู่นี้เหรอ
ใช่ใช่กำลังจะบินลงไป
อ่ะ เราล่อนลงไปกันดีกว่า หนึ่ง
<laughs> สองสามวู้ฮู้
สองสาม วู้
วู้ฮู้
โอ้โห
บินได้อยู่ดิ
ปึ้ง หน้ากระแทกเลย
วู้เย้
อื
สวยมาก
มสุดยอดอ่ะ
สวยมากทุกคนโหชอบมากเลยอะเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกม Simulator สวยๆ น่ารักแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายอยู่ตรงไหนเนี่ย
<laughs>
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เย้
เย้